สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะทุกคน เมื่อวานเราวิเคราะห์ให้ในช่วงของรายการ Let's Trade Live นะคะ ซึ่งเมื่อวานนะครับเราลุ้นอยู่ว่าราคาทองคำจะสามารถปรับตัวลงมาใต้ support ที่ สองสี่สามหนึ่งจุดสี่ศูนย์ ได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหาวิวิดีโอวิเคราะห์รายวันไม่เจอของวันจันทร์นะ ให้ไปดูที่ไลฟ์สดนะคะ เราจะไลฟ์ให้หรือว่าวิเคราะห์ให้ในช่วงของ Let's Trade Live นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนก็มาประมาณทุ่มครึ่ง แต่ว่าจะปรับเวลาให้ใหม่นะ เป็นประมาณห้าโมงครึ่งของวันจันทร์นะครับ โอเคอ่ะทีนี้มาดูของเรา เมื่อวานเห็นไปแล้วว่า Channel ราคาของ Time Frame Weekly นะคะ ก็คืออยู่ระหว่าง เอ่อ เปิดตลาดมาแล้วมันทะลุขึ้นไปเหนือ สองสี่สามหนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะคะ ซึ่งเป็น all time high ก่อนหน้า แล้วก็ขึ้นไปจอดอยู่สูงกว่านั้นนะทุกคน ไปจอดอยู่ที่ไหน ไปจอดอยู่ที่ สองสี่สี่เก้าจุดเก้าหก นะคะ เพราะฉะนั้น เลเวลถัดไปของ Channel นะคะ อาจจะไปจบอยู่ที่ Resistance แถวแถว สองสี่เก้าศูนย์ นะ แต่ว่าวันนี้นะครับ เราก็มาดูกันว่า เอ่อ ถ้ามันขึ้นไปติดข้างบนระยะหนึ่งแล้วมันเทลงมาเนี่ย ถ้ามันกลับเข้า Channel ได้เนี่ย มันไปไหนบ้างนั่นเองเนาะ วันนี้แรงซื้อแรงขายที่แรงซื้อแรงขายที่ Daily นะคะ ก็พักตัวนะ พักตัวนิดหน่อย ที่ที่ Weekly อะแรงซื้อยังเยอะอยู่นะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นระดับ Daily เนี่ย คือมันพักตัวแล้วนะคะ แต่แรงขายยังไม่มี เพราะฉะนั้นราคาที่ปรับตัวลงมาคือเกิดจากข้อแรกคือการเทขาย ข้อที่สองคือแรงซื้อมันตกนั่นเองนะครับ โอเค แล้ววันนี้ถ้าเราเห็นว่ามันกลับเข้า Channel มันก็จะอยู่ระหว่าง สองสี่สามหนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะ ตอนนี้ turn มาเป็น Resistance ใกล้สุดนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะเป็น เอ่อ Channel บนของระดับ Daily เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือปีนขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ที่ สองสี่ ขอโทษค่ะ สองสามเจ็ดแปดจุดสามสอง นั่นเองเนาะ ชิดด้านบนมากกว่านะ อ่า ไปดู time frame ย่อยกว่านี้ว่า วันนี้มีโอกาสลงไปถึงตรงนี้หรือเปล่า มาดูเลเวล สี่ ชั่วโมงนะคะ สี่ ชั่วโมงเขา set channel นะคะ อยู่ระหว่าง สองสี่สี่เก้าจุดเก้าหก กับข้างล่างคือ สองศูนย์สี่เจ็ดจุดสองหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ เอ่อ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าจุดนะทุกคน ลงมาแตะบริเวณนี้สองรอบแล้ว แล้วทีนี้จะหลุดหรือเปล่าวันนี้มาลุ้นกัน แล้วก็แท่งสี่ชั่วโมงแท่งนี้นะคะ ใกล้จะจบแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยหมายความว่ายังไง เพราะว่ากลับลงมาใต้ สองสี่สามหนึ่ง คือกลับเข้า channel แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราลุ้นอยู่ว่า ราคาจะหลุดออกจากบริเวณนี้ได้หรือเปล่า เห็นเนาะ channel บนกับ channel ล่าง ถ้าลงมา channel ล่างนะคะ ก็หมายความว่าราคามีโอกาสลงมาทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ Time Frame สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้ดูแบบโอ้โห แท่งสีแดงก็มี แล้วก็ทิ้งไส้ยาวอยู่เชียวเนี่ย แรงลงมันมีจริงหรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้าดูที่แรงซื้อแรงขายของ สี่ ชั่วโมงตอนนี้นะคะ แรงซื้อพักตัวแรงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแรงขายก็ยังไม่มานะคะ แต่ราคาก็ดูเหมือนจะแบบเป็นทรง sideway down อยู่ทีเดียว แล้ววันนี้ดูยังไงประมาณนี้นะ เอ่อ ในมุมมองของเรานะคะ ก็คือมันลงมาถึงกลาง channel แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใน time frame ย่อยมัน rebound ขึ้นระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งที่คุณว่าเนี่ยหมายถึงตรงไหน ดิฉันก็มองตรงนี้ละค่ะ มันทะลุลงมาแล้วมันก็ turn มาเป็น resistance เหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานก็ลุ้นว่าจะหลุด สองสี่สามหนึ่ง ไหม วันนี้ก็หลุดลงมาแล้ว ถ้า rebound ขึ้นเนี่ยจะปีนตรงนี้ไหมนั่นเองนะครับ ถ้าปีนไม่พ้นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะลงมา test ซ้ำที่ support นี้ สองสี่ศูนย์เจ็ด และปรับตัวลงมา test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ข้างล่างได้ ก่อนลงมาถึง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มีแนวของ support ย่อยให้ทดสอบก่อนนะคะ ใกล้สุดคือตรงนี้ ที่บริเวณราคา สองสามเก้าเจ็ด นะ และถ้าลงมาได้อีกนะคะ ก็จะเป็นบริเวณนี้เลยนะคะ ที่เป็น เอ่อ ตอนนี้ turn มาเป็น support นะคะ สองสามเจ็ดแปดจุดสามสอง นั่นเองนะ แล้ววันนี้นะคะ สุดระยะสวิงรายวันด้านว่าง ด้านล่างนะ สุดตรงนี้ สองสามเจ็ดศูนย์ เพราะฉะนั้นวันนี้จุดวัดใจอยู่ตรงไหน อยู่ที่เดิมค่ะทุกคน คือใน time frame ย่อยอ่ะไปลุ้นก่อนว่าถ้าเขา rebound ขึ้น เพราะว่าตอนนี้เขาลงมาติด support ตรงนี้ครั้งที่สองใช่ไหมกำลัง test ครั้งที่สองเขาก็ rebound ขึ้นเล็กน้อย ถ้ารอบนี้ขึ้นไม่ไหวเกินโซนนี้เนี่ย มีโอกาสนะคะที่จะลงต่ำกว่าเดิมแล้วก็ test ซ้ำที่ support ที่เขาติดอยู่เมื่อเช้าหรือเมื่อวานเมื่อเช้าเนาะ สองสี่ศูนย์เจ็ดจุดสองหนึ่ง เนี่ย โอเคเห็นไอเดียแล้วนะ เพราะฉะนั้นไปดู time frame ย่อยหน่อยสิ ดู เอ็ม สิบห้า <coughs> เมื่อวานราคาก็ตีลงตีลังกาลงมา ตั้งแต่ตรงนู้นถึงตรงนี้เนี่ย สี่พัน จุดนะคะ แล้วมันขึ้นไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์บวกวันจันทร์เนี่ย น่าจะ แปดพัน กว่าจุดนะทุกคน ถ้าเราถ้าเราจำไม่ผิด ขอดูหน่อยว่าเธอขึ้นระดับไหน เนี่ย เมื่อวันศุกร์เริ่มจากตรงนี้ ขึ้นไปถึงตรงนี้ เออ ตีไปเลยว่า แปดพัน อืม เกือบถึงแหละ <laughs> แล้วตอนนี้มันกลับตัวลงมา มันครึ่งทางแล้วนั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ลุ้นจุดวัดใจของเรานะคะ ก็ถ้า สี่ ชั่วโมงแท่งต่อไปแรงซื้อไม่มาต่อ หรือมานิดเดียวแล้วไม่พ้นแถวนี้ เราก็ยังมองว่ามันจะลงต่ำกว่านี้เนาะ ถ้าลงต่ำกว่า สองสี่ศูนย์เจ็ด นะคะ เลเวลถัดไปของ support ใกล้สุดคือบอกไปแล้ว สองสี่ ขอโทษ สองสามเก้าเจ็ด และถัดลงมาคือ สองสามเจ็ดแปด สุดระยะสวิงรายวันวันนี้อยู่ที่ สองสามเจ็ดศูนย์จุดแปดแปด นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้เห็นด้านล่างแล้ว ทีนี้มาดูด้านบน เพราะว่าจริงๆแล้วยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ข่าวที่ยังจะต้องติดตามอยู่นะคะ ก็คือเรื่องประเด็นของ เอ่อ ถ้าข่าวเรื่องของผู้นำอิหร่านไม่แรงขึ้น หรือว่าไม่ได้มีกระแสว่าเป็นการก่อวินาศกรรมหรือการอะไรนะ เขาเรียกอะไร เขาใช้ศัพท์คำว่าอะไรภาษาอังกฤษก็งง ภาษาไทยก็ไม่รู้ ลอบสังหาร <laughs> ถ้าเป็นกรณีลอบสังหารจากฝ่ายตรงข้ามนะคะ ราคาทองคำอาจจะกระเตื้องขึ้นได้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้นักลงทุนวิตกกังวลว่าจะเกิดความรุนแรงต่อไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าเคสการเสียชีวิตของผู้นำอิหร่านนะคะ เป็นกรณีของอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยอย่างเงี้ย อันเนี้ยถ้าไม่ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรพวกนี้ขึ้นมาใหม่ ราคาก็อาจจะถูกเทขายลงสักพักได้ เพราะว่านักลงทุนเริ่มหมดความกังวลกับเรื่องนั้นประมาณนี้นะคะ โอเค แต่ว่าทีนี้ก็เช็ค resistance สำคัญไว้ด้วยเนาะ ขอดูหน่อย resistance สำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง ตอนนี้ resistance ใกล้สุดคือตรงนี้นะคะ สองสี่สองสอง ถัดมาคือจุดวัดใจ สองสี่สามหนึ่ง นะคะ ถ้าปีนตรงนี้ได้เนี่ยนะคะ มีความหวังว่าขาขึ้นจะเริ่มจะเริ่มกลับมาทำ all time high ใหม่ โอเค เพราะฉะนั้น resistance ถัดมาที่เป็น all time high ตัวนี้คือ สองสี่สี่เก้าจุดเก้าหก นะคะ โอเค แล้วถ้าขึ้นมากกว่านี้ล่ะ ไปไหน ถัดไปนะครับก็คือ สองสี่ห้าสอง สองสี่เจ็ดสอง สองสี่แปดศูนย์ แล้วก็ สองสี่เก้าศูนย์ มองไม่เห็นแล้วแต่บอกไปเลยว่าอยู่ตรงนั้น โอเค เห็นภาพแล้วล่ะ แล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอส่องชัดๆหน่อย คือแบบว่าขึ้นเก่งจนหา จนหาแนว หาแนวจบไม่เจอ แล้วคุณเอาอันนั้นมาจากไหน เอามาจากตัวเลขคาดการณ์ของ หลายสำนักแล้วก็ฟิโบนัชชีนะครับ เนี่ย สุดระยะสวิงรายวันของเราวันนี้ก็สุดตรงนี้เลย สองสี่เก้าศูนย์ นั่นแหละนะ โอเคนะ เห็นข้างบนแล้วนะ แต่เขากลับลง channel อย่างเงี้ย ก็มีโอกาสสูงอยู่ที่จะเทขายทำกำไรก่อนถ้าไม่มีปัจจัยอะไรกระตุ้น แต่ข่าวเย็นนี้นะคะ มีข่าว speak ของสมาชิก เอฟ โอ เอ็ม ซี หลายคนถ้าไม่ได้เปลี่ยนแนวอะไรมากนะครับ ก็ อาจจะไม่มีผลมากต่อราคาก็ได้ประมาณนี้นะ โอเค วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย